เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ เป็นหนึ่งใน mod ยอดนิยมของทุกๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือ mod vs กับ High Effort Hank นั่นเองครับเป็น Friday Night Madness นะครับ ซึ่ง demo คราวที่แล้วเนี่ย มันมาแค่เพลงเดียวใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้นะครับเขาได้ปล่อย demo 2.0 ออกมาได้มีทั้งหมด 2 เพลงเพิ่มเข้ามานะครับ รวมเป็นทั้งหมด 3 เพลงนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ เอ้ยหน้านี้ก็เท่ดีนะ มาเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนเห็นไหมป้าย wanted มันมีเขียนด้วยนะว่า do not underestimate ประมาณว่าเหมือนอย่าดูถูกเจ้าคนคนนี้นะเว้ยเอ้ยอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าบุคคลอันตรายที่ทางเนวาดาต้องการตัวมากที่สุดนะครับไปเราไปดูกันเลย เอ้ยมาแล้ว อย่างเท่นะ <laughs> มีรถขายฮอทดอกเหมือนเดิม แต่ว่าคนขายฮอทดอกมาถือลำโพงให้เรานะ เสื้อเลอะซอสด้วยเอาว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มีป้ายธุรกิจอยู่ด้านหลังด้วยนะ ทุกคนเห็นป้ายโฆษณาบนตึกปะ <laughs> ตลกอะจอยแม็ก เข้าร่วมกับแม็กสิจ๊ะ หาเสียงก็มา เดี๋ยวที่ท้ายคลิปเดี๋ยวพี่จะใส่ Easter egg ไว้ให้ดูชัดๆนะฮะว่าป้ายข้างหลังมันเป็นอะไรนะฮะ มา ควงมีดอย่างเท่เลยเนอะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันไป เอ้ยเอาอ่ะ เหมือนปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างนะชัดเจนมากขึ้นคมชัดมากเลยอันนี้ มา มาดิครับแหง เพลงมันใช้ได้เลยนะ ชอบไอ้ที่แบบผ้าโพกหัวของแหง <laughs> พลิ้วเชีย ดูดิ ลมแรงมากเลยนะแต่ผมบอยเฟนนี่ไม่ปลิวเลย <laughs> แซวแซวแซว มาเพลงที่2นะฮะ ทหารรับจ้างมาว่ะ เอ้ย intro นานเชียว ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว เอ้ยชอบจังหวะที่แฮงค์มันควงมีดนะเขาทำสวยดี ดูดิ เอ้ยเอาว่ะมาว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออ มอดไม่ยากมากนะฮะ น่าจะเล่นได้สบายๆกันทุกคน เออ เข้ามา โอ้โหเกือบพลาด มันแบบ เดี๋ยวยากเดี๋ยวง่ายนะถือว่าทำมาได้ดีเลยล่ะมอดนี้ เอ้ยเอาว่ะ แล้วก็เพลงที่3นะครับเรามาดูกัน Assassination ลอบสังหารนะฮะ เออ มา เอาว่ะ เอ้ยเพลงนี้มันนะเนี่ย Yeah โอ้โหเกือบพลาด <laughs> เกือบกดไม่ทันเมื่อกี้ เออแต่ได้อยู่นะได้อยู่ มา เอ้ยทำดีนะชอบ อยากเล่นตัวเต็มแล้วจะได้มี cutscene มีเนื้อเรื่องแล้วก็อยากให้มีแอนิเมชันนะน่าจะเจ๋ง เออมา come on yeah เดี๋ยว boyfriend จะขยี้อยู่ให้แหลกคือ เออมา <laughs> เอ้ยเอาว่ะ girlfriend ไม่กินฮอทดอกสักที ถือนานแล้ว เออ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมันนะอันนี้เพลงนี้ เอ้ยชอบไอคอนแว่นแตกด้วยแฮง เอ้ยเลขคะแนนสวยเชียว เฮ้ยอย่างมันเลยนะก็สวยงามนะจบลงอย่างสวยงามนะฮะเอ้ยอย่างเจ๋งเลยนะ mod นี้อยากเล่นตัวเต็มแล้วว่ะนี่ขนาดปล่อย demo 2.0 ออกมายังสนุกขนาดนี้เลยในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดู Easter egg กันดีกว่าครับว่าฉากด้านหลังมีป้ายอะไรบ้างนะเห็นปะมีอยู่3ป้าย <laughs> มาเดี๋ยวซูมให้ดู ป้ายที่1นะครับป้ายด้านซ้ายเห็นปะเป็นอ่านข่าวนะแล้วก็บอกว่าทริกกี้หายไป แล้วก็ป้ายด้านบนเป็น Join Max ประมาณว่าเหมือน Mac Agent หาเสียงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ให้เข้าร่วมกับแม็กนะฮะอันบนส่วนอันขวานี่เป็นตัวละครเฮ้ย ขอซูมอีกนิดนึง มันเป็นเดโมสกับแซนฟอร์ดนี่หว่า <laughs> เข้าใจทำภาพด้านหลังนะเป็น Easter egg ของ mod นี้นะครับ เอาล่ะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ VS กับ High Effort Hank นะฮะในเวอร์ชัน demo 2.0 นะครับเป็นไงครับทุกคนชอบกันไหมฮะสำหรับพี่พี่ชอบนะพี่ว่าเขาทำได้สุดยอดจริงๆเลยขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนที่พี่ลงนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ